เสากั้นประตูเรียกว่า Juck Dae ในภาษาเกาหลี เป็นโครงสร้างที่ยื่นออกมาสร้างขึ้นที่ด้านใดด้านหนึ่งของประตูป้อมปราการ เพื่อเฝ้าประตูและป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้ามา มีการเตรียมแท่นที่สูงกว่าปราสาทเล็กน้อยที่ระยะห่างประมาณ แปดสิบสอง เมตร ตรงกลางปราสาทมีการจัดเตรียมอาวุธปืนคันธนูลูกศรและอื่นๆ และติดตามการเคลื่อนไหวและการเข้าใกล้ของกองทหารศัตรู ในขณะที่ป้อมปราการและกำแพงปราสาทยื่นออกมานอกกำแพงจนหมด ครึ่งหนึ่งของปราสาทยื่นออกมานอกปราสาท และครึ่งหนึ่งยื่นออกมาด้านในปราสาท ป้อมวาซองเป็นป้อมปราการแห่งแรก ด้วยโครงสร้างการป้องกันดังกล่าวในสมัยราชวงศ์โจซุนในเกาหลี วาซองแต่เดิมมีเสาเฝ้าประตูสี่เสา อย่างละสองคนที่ประตูจางอันมูลและประตูเผาดานมูล แต่เหลือเพียงพวกที่จางอันมูลเท่านั้น ด่านเฝ้าประตูทางตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกว่าบุกดง Juck Dae ในภาษาเกาหลี เป็นสถานที่ป้องกันที่คอยติดตามและโจมตีศัตรู เข้าใกล้ประตูจากทิศตะวันออกของประตูพระจันทร์จางอัน ป้อมปราการอิน Su Won Hwa Sung Juck Dae ถูกติดตั้งไว้ด้านซ้ายและขวาของจางแอนมูลและพาวเด้ามูล แต่ปัจจุบันเหลือเพียงดวงจันทร์จางเท่านั้น ด้านในได้รับการปกป้องโดยทหารที่สร้างแท่นที่มีความสูงเท่ากับกำแพงปราสาท ด้านนอกมีร่องแนวตั้งยาวเรียกว่าฮยอนอัน ฮยอนอันเป็นสถานที่ที่สามารถตรวจสอบการเคลื่อนไหวของศัตรูได้ เข้าใกล้กำแพงปราสาทและโจมตีพวกมันพร้อมกัน บุกดง Juck Dae เป็นหนึ่งในปราสาทไม่กี่แห่งในเกาหลีที่มีปราสาท Juck Dae เนื่องจากกำแพงของป้อมยามประตูทิศตะวันออกเฉียงเหนือโค้งงอเข้าด้านในอย่างแหลมคม มีการติดตั้งป้อมปราการเพิ่มเติมทางทิศตะวันออกของเสาเฝ้าประตูนี้ เพื่อช่วยในการป้องกันกรีบแนวตั้งสามช่องตรงกลางเสาได้รับการออกแบบมาเพื่อโจมตีศัตรูที่พยายามเข้าใกล้กำแพง